สวัสดีครับ Klamasii Talk วันนี้นะครับจะมาชวนพูดคุยกันถึงเรื่องของขบวนการซูเปอร์เซนไตขบวนการหนึ่งนะฮะที่คือมันก็ตราตรึงเราตั้งแต่เด็กเนาะ เรารู้สึกแบบ ตอนเด็กๆอ่ะคือดูไปมันก็เหมือนกับดูขบวนการ5สีขบวนการอื่นๆทั่วๆไปนะฮะแต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่ เรารู้สึกว่าขบวนการนี้มันสวยดีจังเลยเว้ยแล้วก็ อุปกรณ์อะไรที่เขาใช้เนี่ย ทำไมมันคุ้นตาจังวะ เรียกรวมๆว่ามันตราตรึงมาจนถึงทุกวันนี้นะแล้วภาพก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากอยู่เหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือขบวนการโกกุลไฟว์นะฮะ โกกุลไฟว์เป็นขบวนการลำดับที่ 6 ของซีรีส์ซูเปอร์เซนไตนะครับออกอากาศตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2525 ถึง 29 มกราคมปีพ.ศ. 2526 จำนวนทั้งสิ้น 50 ตอนนะฮะ มีชื่อเต็มๆนะครับว่า ไดเซนไตโกกุรุไฟบุหรือว่า ขบวนการอันยิ่งใหญ่โกกุลไฟนะฮะอันนี้โกกุลไฟนี่เป็นชื่อไทยเนาะแต่เนี้ย ตอนเด็กๆเราก็ดูที่เขาพากเนาะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่อง 9 นะเขาก็เรียกโกกุลไฟแล้วก็โกกุลไฟก็โกกุลไฟนะครับ พอโตมาเว้ย มันเริ่มมีแบบหนังสือให้อ่านมีข้อมูลนั่นโน่นนี่ให้อ่านนะฮะเราก็ถึงได้เห็นว่าเอ้าภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เขียนว่าโกกุลนะภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า Goggle นะครับผม เราก็อ๋อ Goggle Five เหรอ Goggle Goggle มันก็เพี้ยนแบบเนาะฟังแบบเป็นโกกุลก็ได้นะก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ปล่อยผ่านไปนานมากนะฮะจนมาถึงวันเนี้ย เราอะ พอเริ่มทำข้อมูลมากๆเราถึงได้เห็นว่าอ๋อจริงๆแล้วคือในชื่อเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกถึงตัวของขบวนการนั้นๆอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ หลายๆอันมันก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกได้อย่างชัดเจนยกตัวอย่างนะอย่าง ไดนาแมนอะไรงี้ก็เป็นพลังไดนาไมต์อะไรงี้นะเดนจิก็ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเอ๊ะ แล้ว ไอ้ Goggle มันคืออะไรวะแต่ก่อนที่จะไปค้นหาว่า Goggle มันคืออะไรนะครับเรามาพูดถึงอันนี้ก่อนตอนเด็กๆผมดูนะผมเข้าใจว่าโกกุลไฟเนี่ย ตอนเด็กๆมันยังแบบมันส่วนใหญ่มันเป็นสายพลังเนาะยังไม่เป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขบวนการ5สีก็คือต้องมี5สีออกแบบหน้าตาไม่ให้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็เอาคอนเซ็ปต์มาครอบนะครับผมก็เข้าใจว่าบนหัวมันมีอัญมณีไง เราก็เข้าใจว่าโกกุลไฟก็คงแบบแบ่งอัญมณีเนาะ5สี5เฉดสีอะไรประมาณนี้แล้วก็5รูปทรงนะฮะซึ่งอัญมณีบนหัวทั้ง5เขาเนี่ยเขาก็มีความหมายแฝงไว้ด้วยนะฮะอย่างของโกกุลเลสเนี่ย อัญมณีก็คือเป็นทับทิมนะครับสัญลักษณ์แห่งแอตแลนติสนะฮะโกกุลแบล็กเนี่ย เขาบอกว่ามันเป็นมรกตเนาะมรกตดำนะครับสัญลักษณ์แห่งเอเชียนะครับโกกุลบลูนะฮะอัญมณีจะเป็น sapphire เป็นสัญลักษณ์ของอียิปต์นะครับ โกกุล Yellow เนี่ยจะเป็นบุษราคัมนะเป็นสัญลักษณ์ของเผ่ามูหรือว่าเลมูเรียนะครับและโกกุล Pink ก็จะเป็นเพชรนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมมายาและก็อารยธรรมอินคานะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วอาวุธที่ใช้ เราก็เอ๊ะ พอไปดูพวกกีฬาอะไรเงี้ยนะเมื่อก่อนเราก็แบบมันมีแต่ฟรีทีวีเนาะเวลาแข่งกีฬาอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ที่บ้านก็ชอบเปิดดูเราก็จะเปิดดูไอ้ยิมนาสติกลีลาใหม่นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์เราเฮ้ยมันคุ้นตาจังเลยวะ ก็เอ้ยเหมือนของโกกุลไฟเลยนะฮะก็กลายเป็นว่าโกกุลไฟก็ใช้อุปกรณ์แบบยิมนาสติกลีลานะฮะ พวกอะไรเนี่ยลูกบอลห่วงไอ้คล้ายๆพินโบลิ่งเชือกอะไรประมาณนี้นะ ก็เอ๊ะหรือว่าเขาเป็นขบวนการยิมนาสติกวะเพราะขบวนการเมื่อก่อนก็ต้องแบบมีกระโดดหกเขมรตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวใช่ไหมมีต่อตัวด้วยนะแล้วก็เอ้ยหรือว่ามันเป็นยิมนาสติกวะแล้วไอ้พลอยสีเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องประดับเฉยๆหรือเปล่า ก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะทีนี้พอโตมา เริ่มแบบให้ความสนใจมากขึ้นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคอนเซปต์มันคืออะไรนะฮะเราก็ยัง จับจดอยู่ว่ามันจะต้องคอนเซปต์เนี่ยมันต้องอยู่ที่ตัวสิเนาะมันไม่ได้ไปอยู่ที่อาวุธสิอาวุธเนี่ยมันอาจจะใช้อย่างนั้นก็ได้แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตัวเราก็เลยเทไปว่าไอ้โกกุลไฟเนี่ยคอนเซปต์มันก็น่าจะต้องเป็นอัญมณีแหละเนาะเดานะเดาว่า น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ จน ไม่กี่ปีมานี้เราไปได้ยินไอ้นี่ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะคุณเสนาหอยเขาพูดถึงขบวนการโกกุลไฟเว้ยเราก็เลยเอ้ยก็จำได้ว่าอ๋อโกกุลไฟเสนาหอยก็เรียกโกกุลไฟนะเพราะว่าเด็กไทยก็ดูมาก็ต้องจำมาอย่างนั้นใช่ไหม เราก็เลยกลับมาย้อนไปถึงชื่อจริงมันว่า Goggle Five Goggle คืออะไรวะ <laughs> อยากรู้แล้วก็ Google มันก็เดี๋ยวนี้มันมีข้อมูลเยอะไงก็เดาว่ามันน่าจะมีข้อมูลให้เราอ่านไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรก็ตามแต่นะเพราะว่ามักจะมีแบบเว็บแฟนดอมอะไรเงี้ยที่เขาหาข้อมูลมาให้เราได้อ่านกันนะฮะเราก็เลยลองไป search ก่อนนะ search เอาแค่ Goggle ก่อนปรากฏว่าพอ search Goggle ปั๊บมันขึ้นไอ้นี่มาเว้ย เราก็เฮ้ย เอ๊ะ กูว่าได้ละ กูว่าใช่อยู่นะ เหมือนนะ กลายเป็นว่าอ๋อไอ้ Goggle นี่มันคือไอ้หน้ากากเนี่ยเหมือนหน้ากากประดาน้ำอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วพอเราไปดูหน้าของ แต่ละคนในโกกุลไฟว์นะครับก็เอ๊ะมันก็คล้ายๆกันว่ะ หรือว่ามันจะใช่จริงๆวะก็คือก็เหมือนกับอะไรนะก็เป็นขบวนการหน้ากากอะนะ แต่ก็ใช้ธีมหน้ากากมาจากอันเนี้ยเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาคิดชื่อมาก่อนแล้วค่อยดีไซน์หรือว่าดีไซน์มาปุ๊บแล้วเหมือนมันใส่หน้ากากประดาน้ำว่ะอันเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ก็เอ้ยพอเป็น Goggle อย่างนี้ก็ แล้วก็เอา อัญมณีมาเสริมเข้าไปให้แต่ละคนมันมีอัญมณีประจำตัวนะฮะแล้วก็อันนี้อิงจากตอนที่ทำรู้แล้วมั้งไรเดอร์วิสาดนะครับก็คืออัญมณีเขาก็จะมีการเจียในรูปแบบต่างๆว่าแบบทรงนี้ต้องเจียอย่างนี้ทรงนี้เจียอย่างนี้ถึงจะสวยอะไรประมาณนี้นะก็เอ้ยมันก็เป็นไปตามนั้นนะเพราะว่าทั้ง5คนนะฮะ5คน5สีเนี่ยก็จะเจียคนละรูปทรงกันนะฮะไอ้ที่มันมีคล้ายๆกันก็อย่างสีแดงมันก็จะเป็นทรงกลมทรงรีอะไรเงี้ยมันจะสวยใช่ไหม หรือว่า อันเนี้ยข้าวหลามตัดเขามาอยู่ที่สีดำนะฮะ แล้วเขาไม่มีสีเขียวใช่ป่ะสีน้ำเงินก็เลยเป็นสามเหลี่ยมแทนแต่ว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะซึ่งสีชมพูวิสาทไม่มีนะ ก็เอ้ย ว่ะ ไอ้เรื่องของอัญมณีจริงๆคอนเซปต์มันก็ยึดโยงกันมาอย่างนี้เหมือนกันนะฮะมันก็เป็นไปตามที่เราเคยทำในวิสาทไปแล้วนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในโกกุลไฟเนี่ยอันนี้เราเซอร์ไพรส์มากเลยกับการเอาหน้ากากประดาน้ำมาแล้วก็เอามาใส่อัญมณีนะฮะแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่มันเข้าถึงเราได้ง่ายๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรที่เราเห็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วหรือเปล่าแต่บางทีเราไม่รู้ตัวเพราะตอนเด็กๆเนี่ยผมก็มีนะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยไอ้หน้ากากดำน้ำบ้านเราอ่ะ ไม่อยากเรียกหน้ากากดำน้ำจริงๆหน้ากากดำน้ำทั่วโลกเขาก็เป็นทรงประมาณนี้นะแต่ว่าไอ้หน้ากากดำน้ำบ้านเราเขาเรียกบางทีเรียกหน้ากากแทงปลาเราจะใส่เพื่อเอาไปดำน้ำเพื่อไปแทงปลากันนะมันจะเป็น ทรงรีซะเยอะนะฮะคือเราเห็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กเว้ย แต่เราอ่ะไม่ได้มานึกถึงมันหรือว่าไอ้อุปกรณ์ยิมนาสติกเนี่ยเราก็เห็นนั่นแหละแล้วพอเรามาเห็นมันอยู่ในเรื่องอ่ะมันเป็นอะไรที่เราคุ้นชินนะหรือว่าไอ้ตรงพลอยสีอะไรพวกนี้นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามาผนวกรวมเป็นโกกุลไฟมันคืออะไรที่เราชินตา แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวมันก็เลยทำให้ โกกุลไฟเนี่ยมันติดอยู่ในใจเรามาตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นอะไรที่ทำให้มันเป็นภาพจำที่แบบมันคุ้นตามันชินตามันอยู่กับเรามาเสมอนะฮะมันก็เลยไม่เคยหายไป นะจริงๆตอนที่โกกุลไฟฉายเนี่ยเรายังเด็กมากนะเรายังเด็กมากนะฮะตอนนั้นน่าจะเพราะว่านะญี่ปุ่นฉายปี25เท่ากับมันยังมีกฎกติกาอยู่การเข้ามาฉายในประเทศไทยต้องเป็นปี27ใช่ปี27ผมน่าจะอยู่ป.1 ถ้าจำไม่ผิดนะ ทีเนี้ยป.1 มันยังเด็กมากใช่ไหมฮะแล้วมันก็มีขบวนการที่เราเห็นมาก่อนหน้านั้นอย่าง เดนจิแมนอะไรพวกนี้ด้วยนะ หรือว่าต่อจากนั้นมาอีก อย่าง มาสแมนไบโอแมนอะไรพวกนี้เราเห็นมันอย่างเงี้ยตลอดแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้โกกุลไฟมันคาใจเรามาตลอดก็เดาว่าสาเหตุน่าจะมาจากอะไรเหล่านี้นะฮะที่มันทำให้มันประทับไปอยู่ในใจเรานะก็สวยนะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตอนที่ทำคลิปจัดอันดับเนี่ยโกกุลไฟก็ติดอยู่ในนั้นด้วยนะ เราอะอยากให้ ฟิกูอาร์ตทำออกมามากเลยนะเราอยากให้ทำมากเลย เพราะว่า อย่างที่บอกว่าเรารู้สึกว่าดีไซน์มันสวยมันสวยทุกตัวเลยแหละ แล้วก็ถ้าหากว่า SMP มันทำหุ่นยนต์ของโกกุนไฟออกมา เราก็ว่าเราก็ไม่พลาดอย่างแน่นอนนะฮะ มีเก็บตกแถมให้นิดหนึ่งกันด้วยนะครับ กับ ข้อมูลที่น่าจะเรียกว่ารู้แล้วมั้งก็ได้นะฮะว่า โกกุนไฟเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีอุปกรณ์ยิมนาสติกนะฮะ ก็จะมี บางกลุ่มนะครับเขาก็จะเรียกทีมนี้ว่าทีมยิมนาสติกลีลานะฮะเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนาะแต่ในความเป็นจริงแล้วนักยิมนาสติกคนเดียวในทีมก็คือสีชมพูนะครับผมชื่อโกกุนไฟว์นะครับเดิมทีเนี่ยขบวนการนี้จะถูกเรียกว่าโกโกไฟว์นะฮะ แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เตรียมไว้ก็คือมิไลเซนไตมิไลแมนนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็มาใช้ เป็น Goggle Five นะครับผมซึ่งผ่านมาอีกหลายปีเลยนะฮะก็มีขบวนการโกโก้ไฟว์ออกมาจริงๆนะครับ และโกกุนไฟว์นะครับ เป็นขบวนการสุดท้ายที่ใช้ผ้าพันคอนะฮะเพราะว่าซูเปอร์เซนไตออกมายุคแรกก็จะมีเหมือนผ้าพันคอเนาะก็จะมีโกกุนไฟว์เนี่ยเป็นขบวนการสุดท้ายที่ได้ใช้หลังจากนั้นก็ยกเลิกไม่เป็นผ้าพันคอแล้วนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่เราอยากเอามาพูดคุยกันวันนี้ถึงแนวทางในการออกแบบของโกกุนไฟที่มันค่อนข้างที่จะผนวกรวมแล้วก็เซอร์ไพรส์กับคำว่า goggle ที่ภาพมันออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงสามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเสริมหรือว่าแนะแนวกันได้นะครับผมจะขอบคุณมากเลยนะฮะ สำหรับ Klamasii Talk คราวหน้าเราจะชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องอะไรยังไงต่อไปฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ EP นี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไง แล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ